พบกับคลิปใหม่ทุกวันทำงานจันทร์ถึงศุกร์ตาม ไลน์ แอด thaifranchise รวยกระจายแน่นอน
สิบ เรื่องจริงที่คุณไม่เคยรู้ ยาหม่องตาถ้วยทอง ยาหม่องเป็นหนึ่งในสินค้าที่ชื่อว่าเราเกิดมาทุกคนต้องเคยเห็น และคนทั้งประเทศจะต้องเคยใช้ยาหม่องกันมาแทบจะทุกคน มองดูว่านี่คือสินค้าแบบบ้านๆที่ไม่น่าจะสร้างรายได้อะไรมากมาย แต่ในความเป็นจริงผู้ผลิตยาหม่องแบรนด์ดังอย่างถ้วยทอง มีหลากหลายแง่มุมที่เราควรศึกษา ประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวจากอดีตจนถึงปัจจุบัน คือบทเรียนที่สอนนักธุรกิจรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี และในแง่มุมที่เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter อยากนำเสนอให้ทุกคนได้รับทราบเป็นอีกสิบเรื่องเกี่ยวกับยาหม่องตาถ้วยทองที่คุณไม่เคยรู้ หนึ่ง จุดกำเนิดเริ่มต้นเมื่อ เจ็ดสิบห้า ปีก่อน เราอาจจะคุ้นเคยกับยาหม่องตาถ้วยทอง แต่ที่จริงแบรนด์นี้ไม่ใช่เจ้าแรกที่เกิดขึ้น สืบประวัติกันจริงๆ พบว่าแบรนด์แรกคือยาหม่องตาเสือที่มาจากพม่า ตามมาด้วยยาบริบูรณ์ของบริษัทบริบูรณ์โอสถ ที่นับเป็นยาหม่องของไทยแบรนด์แรก ถึงจะมาเป็นยาหม่องตาถ้วยทอง ที่เริ่มจากปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จากจุดเริ่มต้นธุรกิจที่เป็นร้านขายของชำ ลีเปงเฮง ได้เป็นคนคิดค้นและผลิตยาหม่องสูตรตัวเอง และจดทะเบียนการค้าเป็นอย่างเป็นทางการ สอง ทำให้เกิดคำว่ายาหม่องในพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน ในอดีตประเทศพม่าถูกปกครองโดยประเทศอังกฤษ และประเทศไทยก็ได้ใช้ยาที่มาจากพม่า ซึ่งยาที่มาจากพม่าเรียกว่า ยามาจากหม่อง โดยไม่ได้มีคำจำกัดความเฉพาะว่าเป็นยาขี้ผึ้ง ทาถู แม้แต่แบรนด์แรกของยาประเภทนี้คือ ไทเกอร์บาล์ม ก็ไม่ได้เรียกยาหม่องตาเสือในขณะนั้น มาจนถึงยาบริบูรณ์ของบริษัทบริบูรณ์โอสถก็ยังใช้คำว่าบาล์มถึงในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่บริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดได้ไปจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าเพิ่มเติม เป็นรูปกล่องยาหม่องที่มีคำว่ายาหม่องตาถ้วยทอง นับเป็นหลักฐานการใช้คำว่ายาหม่อง ในความหมายของยาขี้ผึ้งสารพัดประโยชน์เป็นครั้งแรก ที่สามารถสืบค้นได้เป็นลายลักษณ์อักษร และในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จึงได้บัญญัติคำว่ายาหม่อง ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน สาม ส่วนแบ่งการตลาดมาเป็นอันดับหนึ่ง แม้จะเป็นยาหม่องแบรนด์ที่สาม แต่ยาหม่องตาถ้วยทองก็มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับหนึ่ง ต่อเนื่องยาวมาตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจ ปัจจุบันมีส่วนแบ่งการตลาดเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขรายได้ไม่ต่ำกว่าปีละ สองร้อย ล้านบาท ในแต่ละปี และมีกำไรสุทธิไม่ต่ำกว่าปีละ สามสิบ ล้านบาท อันเนื่องมาจากกลยุทธ์การตลาดที่ลงมือทำเต็มที่ และมีการพัฒนาสินค้าใหม่ๆ ให้สมกับยุคสมัยอย่างต่อเนื่อง สี่ ลูกค้ากลุ่มแรกคือคนดูหนังกลางแปลง ในยุคแรกกลยุทธ์การตลาดของยาหม่องตาถ้วยทองนั้น จะเน้นไปที่กลุ่มคนที่มาดูหนังกลางแปลง เนื่องจากสมัยก่อนคนส่วนใหญ่เวลามานั่งดูหนังกลางแปลง จะนั่งตามพื้นหญ้า พื้นดิน ทำให้มีแมลงหรือสัตว์มีพิษกัดต่อย รวมไปถึงปวดเมื่อยเวลานั่งนานๆ บริษัทจึงได้ใช้โอกาสนี้สร้างวลีในตำนานอย่าง วิงเวียนศีรษะ ทาถูทาถู เคล็ดขัดยอก ทาถูทาถู แมลงกัดต่อย ทาถูทาถู ยาหม่องตาถ้วยทอง มิตรคู่เรือน เพื่อนคู่ตัว ห้า รักษา Brand Identity ได้เป็นอย่างดี คนรู้จักยาหม่องตาถ้วยทองผ่านโลโก้ถ้วยสีทอง ซึ่งเป็นโลโก้ที่ใช้มาตั้งแต่กำเนิดยาหม่องตาถ้วยทอง นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มีเนื่องมาจากคำว่าโลโก้ถ้วยทอง เดิมเป็นเหมือนอนุสาวรีย์ของแบรนด์ ที่อยู่ในความทรงจำจากรุ่นสู่รุ่น และการรีแบรนด์หรือเปลี่ยนโลโก้ถ้วยทองใหม่ จำเป็นต้องใช้เม็ดเงินโฆษณาค่อนข้างสูง ซึ่งเป็นการลงทุนที่ไม่จำเป็น หก คำว่าทาถูทาถู จะปรากฏในสินค้าทุกประเภทของบริษัท การพัฒนาสินค้าใหม่ยังคงมีคำว่ายาหม่องเข้าร่วมด้วย เช่น ยาหม่องเด็กตาคิตตี้ปราม ยาหม่องน้ำแบบสเปรย์ ยาหม่องน้ำแบบลูกกลิ้งเป็นต้น และสิ่งที่ไม่เคยลืมคือการใช้คำว่าทาถูทาถู ใช้กับการโฆษณาของสินค้าทุกประเภทของบริษัท เพื่อตอกย้ำว่ายาหม่องตาถ้วยทอง มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว ทาถูทาถู ใช้เป็นสโลแกนหลักที่ทุกคนจำได้ขึ้นใจ เจ็ด บริหารงานด้วยทายาทรุ่นที่สาม ปัจจุบันยาหม่องตาถ้วยทองของบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดบริหารงานโดยรุ่นที่สาม นำโดยคุณเมทัศน์ ดีรารังสี ซึ่งมีการพัฒนารูปแบบสินค้าให้เข้ากับยุคสมัย โดยการปรับแพ็กเกจให้ทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงรักษาองค์ประกอบสำคัญของตัวยาที่ไวต่อความร้อน สินค้าใหม่ของยาหม่องตาถ้วยทองเช่น ยาหม่องแบบสเปรย์ ยาหม่องแบบลูกกลิ้ง นอกจากนี้ยังมีการบริหารต้นทุนด้วยการสั่งซื้อวัตถุดิบเป็นล็อตใหญ่ เพื่ออำนาจในการต่อรอง และทำให้ราคาจำหน่ายไม่สูงเกินไป แปด ขยายตลาดไปต่างแดนกว่า สิบ ประเทศ การส่งออกไปต่างประเทศเป็นการขยายตลาดที่ทำให้ยาหม่องตาถ้วยทอง เติบโตอย่างก้าวกระโดด ได้พร้อมกับตลาดไทย เริ่มอิ่มตัว ปัจจุบันยาหม่องตาถ้วยทองส่งออกไปต่างประเทศ ผ่านตัวแทนจำหน่ายกว่า สิบ ประเทศทั่วโลก เช่น ฮ่องกง สิงคโปร์ สหรัฐเช็ก ลาว เขมร ฟิลิปปินส์ และอื่นๆ เก้า รายได้ส่วนใหญ่ยังมาจากในประเทศกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่คนที่ซื้อยาหม่องตาถ้วยทอง มาใช้เป็นยาสารพัดประโยชน์ จะเป็นคนรุ่นเก่าที่เคยใช้กันมายาวนาน สำหรับการดึงดูดคนรุ่นใหม่ให้เข้ามาใช้ผลิตภัณฑ์ ทางบริษัทได้ใช้โซเชียลมีเดียเข้าถึงคนรุ่นใหม่ เพื่อสร้าง awareness ให้คนรุ่นใหม่ได้สนใจ โดยสินค้าที่สร้างรายได้กว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือสินค้าประเภทยาหม่องบาล์ม ตามด้วยยาเม็ด และยาน้ำ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสินค้าในกลุ่มยาหม่องน้ำทั้งหลาย สิบ งบการตลาดจัดเต็มปีละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาท อย่าได้แปลกใจว่าทำไมยาหม่องตราถ้วยทอง จึงเป็นแบรนด์ขายดี และไม่มีทีท่าว่าจะตกเป็นสองรองใครในธุรกิจด้านนี้ เพราะวิธีการทำตลาดที่เน้นตามกระแสยุคใหม่ และทำให้ความสำคัญกับการโฆษณาในสื่อต่างๆอย่างต่อเนื่อง โดยพบว่างบประมาณด้านการตลาดของบริษัทถ้วยทองโอสถนั้นตั้งไว้สูงถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาท เพื่อกระตุ้นให้สินค้าอยู่ในความรู้สึกของคนไทยตลอดไป เรื่องราวอันน่าสนใจของสินค้าที่ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรอย่างยาหม่อง แต่กลายเป็นว่าสินค้าที่ดูบ้านๆกลับกลายเป็นพื้นที่ผู้นำทางการตลาดได้ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา เป็นบทเรียนให้สินค้ายุคใหม่ได้ศึกษาว่าการทำการตลาดที่แท้จริงต้องทำอย่างไร และการจะเป็นธุรกิจที่เติบโตมั่นคง ไม่ได้ใช้แค่คำว่ากำลังเงินอย่างเดียว ไอเดียในการบริหารจัดการก็สำคัญไม่แพ้กัน ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ Thai Franchise Center และช่อง YouTube ของ Thai Franchise Center นะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ